ที่หน้าอาคารมาลีนนท์วันนี้นะคะได้มีประชาชนมารวมตัวกันเพื่อแสดงเจตนารมณ์ในการสนับสนุนการเลือกตั้งและก็ไม่ยอมรับการชุมนุมที่ใช้ความรุนแรงต่อผู้ที่เห็นต่างทางการเมือง
เราไปเลือกตั้ง เอาประเทศเลือกตั้ง เอาเลือกตั้ง
โดยกลุ่มประชาชนกว่า ห้าสิบ คนในนามคนกรุงเทพรักสันติได้รวมตัวกันที่หน้าอาคารมาลีนนท์ทาวเวอร์ช่องสามเพื่อแสดงเจตนารมณ์สนับสนุนการเลือกตั้งตามวิถีทางของระบอบประชาธิปไตยและเพื่อเป็นการสะท้อนผ่านไปยังสื่อสารมวลชนที่ให้น้ำหนักการนำเสนอข่าวสารของกลุ่มคนเสื้อขาวน้อยเกินไปจนสังคมอาจไม่ได้รับรู้ข้อมูลอย่างครบถ้วนและต้องการสะท้อนให้สังคมเห็นว่ายังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งจำนวนมากที่ไม่ต้องการให้มีการชุมนุมที่ใช้ความรุนแรงและปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างทางการเมืองของคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนร่วมสังเกตการทำข่าวเป็นจำนวนมากรวมถึงสถานีโทรทัศน์ช่องสามด้วย นอกจากนี้ในพื้นที่หน้าอาคารมาลีนนท์มวลชนยังได้นำป้ายขนาดต่างๆซึ่งเป็นข้อความเชิงสัญลักษณ์และธงชาติมาร่วมกันโบกสะบัดซึ่งก็ได้รับความสนใจจากผู้ที่ผ่านไปมารวมถึงบุคลากรของช่องสามก็ได้ออกมาถ่ายรูปโบกมือทักทายด้วย จากนั้นผู้นำการจัดกิจกรรมจึงร่วมกันปล่อยลูกโป่งและจุดเทียนที่ด้านหน้าริมถนนพร้อมกับขับร้องบทเพลงสามัคคีชุมนุม ทั้งนี้จากการพูดคุยกับประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมต่างได้สะท้อนในทิศทางเดียวกันว่าสถานการณ์บ้านเมืองขณะนี้เข้าขั้นวิกฤตมีความขัดแย้งรุนแรงผู้ที่เห็นต่างถูกข่มขู่คุกคามจึงขอเรียกร้องให้ม็อบประชาธิปัตย์เคารพความคิดเห็นทางการเมืองของบุคคลอื่นและควรที่จะยุติการชุมนุมเนื่องจากประเทศไทยเสียหายมากแล้วโดยต้องการเห็นความสงบสุขเกิดขึ้นในประเทศไทยไม่อยากเห็นการนองเลือดไม่อยากเห็นการสูญเสียเกิดขึ้นเหมือนในอดีตที่ผ่านมา นอกจากนี้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมยังได้ขอให้สังคมอดทนกับกระบวนการเลือกตั้งแม้จะไม่ใช่วิถีแม้จะไม่ใช่วิธีการแก้ไขปัญหาทางการเมืองได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่ก็มั่นใจว่ากระบวนการหรือวิธีดังกล่าวเป็นสิ่งที่จะสะท้อนความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่ตามแนวทางระบอบประชาธิปไตยในระยะยาวได้ดีที่สุด